ครับ ทำไม
เฮ้ยเก่งเก่งผมยาวแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังพี่พีชช่วงนี้แบบงาน
ผมไปก่อนเรื่องอะไรมาเหรอฮะ
ไม่มีเรื่อง
อ๋อโอเค
ซ้อมๆพี่พีชงานแสดงเยอะจังช่วงเนี้ย
โอเคนะ
เริ่มแล้วเออ
เอาเริ่มเหรอครับ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเราทำงาน
ครับพี่พีครับ
ก็มันก็ไม่ได้ เยอะนะฮะอันนี้เป็นเรื่องแรกของปีนี้ ครับ
ค่ะใช่
ไหม
ใช่เป็นเรื่องแรกของปีนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้เดี๋ยว
แล้วมีแอบซุ่มๆทำมาอีกมากบ้างไหมคะที่บอกว่าไม่เยอะเนี่ย
โปรเจกต์ลับ
อ่าตอนนี้ไม่มีเลยครับมีแค่สองเรื่องนี้เลยครับตอนนี้ก็มีนี่แหละครับสงครามส่งด่วนครับที่กำลังจะบอกวันที่ยี่สิบเก้า
character ของแต่ละบทบาทที่ได้รับมันค่อนข้างที่จะท้าทายขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันมีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับพี่พีช
ครับ ผมว่าจริงๆมันมาจากว่าเราอ่านแล้วเราชอบหรือเปล่าครับนั่นคือบรรทัดฐานเดียวที่เรามีเราไม่มีทางรู้เลยว่าหนังออกมา ดีแค่ไหน แต่ณวันแรกเราได้แค่ว่าเราชอบหรือเปล่าเรา happy ที่อยากจะไปทำงาน ในระยะเวลานานหรือเปล่าตัวละคร
เรื่องนี้ถ้ามีงานเข้ามาพี่พีค่อนข้างที่จะแบบเช็คบทดูบทบาทค่อนข้างเยอะไหม
ผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นแหละครับสำหรับ อาชีพเราที่ต้องเลือกเรามันไม่ใช่ทุกอย่างจะรับไปแล้วมันจะออกมาดีเสมอไปบางอย่างมันก็หนึ่งคือมันก็ไม่ใช่บทของเราหรอกเวลาอ่านมันจะตอบเองได้ว่าเราไม่ชอบเราไม่ได้อยากจะทำสิ่งนี้ผมว่ามันมันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างแรกคือคุณต้องชอบก่อนคุณต้องรักที่จะทำงานก่อนแล้วก็ แล้วก็ที่เหลือมันคือ เราสามารถทำมันออกมาได้ดีไหมหรือมีคนที่ทำได้
ฝั่งย้อนกลับมาแล้วเรื่องนี้นะครับมันมันมัน challenge พี่พีชยังไงบ้างในฐานะนักแสดงที่ตัดสินใจรับเล่น
ผมว่าสำหรับผมเรื่องนี้คือ มัน มันมีความท้าทายที่ว่าโอเคผมเคยทำอะไรกับพี่ไก่มาก่อนเราเคยทำตั้งแต่หนังสั้นกันมาก่อนนะครับแล้วก็เคยทำตั้งแต่เมื่อสิบห้าปีที่แล้วครับซักซีดพี่ไก่เป็นหนึ่งในทีมประกวดซักซีดเราเคยทำงานร่วมกันมา พอมันมีโปรเจกต์นี้เข้ามาก็ได้คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าผมชอบในในเรื่องแหละเพราะว่าเรื่องมันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่ มันมีการอิงมาจากเรื่องจริงแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจที่มันมีจริง เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเป็นส่วนหนึ่งในในทีม แล้วก็พอได้ตอนอ่านบทนะครับผมอ่าน อี พี หนึ่งครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันสนุกมากมันอ่านแล้วแบบว่ามันจบมันจบตอนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออยากทำ
การใช้ในการทำงานกันเมื่อกี้พี่เอกเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาจะรู้สึกภูมิใจที่ ทีมเสื้อผ้าทีมต่างๆเขาชื่นชมหน้างานเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับ อี พี เองเขารู้สึก มันมันมันภูมิใจกับผลงานของเราเมื่อไหร่
ผมว่าเมื่อผู้กำกับบอกว่าผ่านนะครับ
แค่นั้นเลยง่ายๆไม่ต้องรอเวลานาน
ไม่งั้นมันก็ไปเรื่อยๆ ไม่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วมันคือ มันคือ vision ที่เขาเขียนเรื่องมาเขาเห็นหนังทั้งเรื่องนะการที่เขาบอกว่าโอเคบอกว่าเขาได้เลยที่เขาอยากได้ไปแล้วอ่ะผมว่านั่นคือแบบ มันคือสิ่งที่แบบ มันเติมเต็มสำหรับเราแหละว่าเราทำหน้าที่ตัวเองได้ถูกต้อง
กว่าจะทำให้เรารู้สึกได้กับ moment นั้นแค่คำว่าผ่านคำเดียว ใช้เวลานานไหมพี่เอก
มันก็แล้วแต่ซีนอะบางซีนมันก็ทีเดียวมันก็เหนื่อยทานแล้วแบบฮะ
ครับ
เอาเอาแล้วเหรอพี่ บางทีมันก็นานมันแล้วแต่มันมีปัจจัยรายรอบเยอะครับมันมี ไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวมันมีเรื่องของแสงมันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นอุบัติเหตุต่างๆที่มันทำให้โอเคเร็วช้าต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงอุตสาหกรรมวงการบันเทิงบ้างมันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งงานในวันนี้เองมันเกินคาดมากๆเหมือนกันกับซีรีส์กับการเปิดตัวซีรีส์ยิ่งใหญ่ production จัดเต็มที่พี่เองในมุมมองเราได้เห็นมาหลากหลายเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างพี่
เอ่อ คือผมรู้สึกอย่างแรกตลอดเวลาที่ทำมาผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ประเทศเรามีศักยภาพมากๆนะครับเราจะเห็นหนังหลายๆเรื่องเนี่ยคอนเซ็ปต์ค่อนข้างดี ตลอดระยะเวลาตั้งนานแล้วอ่ะมันเราเรามีความสามารถทางครีเอทีฟแต่ว่าอุปสรรคของเราที่ผ่านมาคือเราอาจจะไม่ได้มีเทคนิคที่ สามารถ สู้ได้มากพอกับในสเกลระดับโลกแต่แล้ววันนี้เรามีแล้วความรู้มันแชร์กันได้มากขึ้น หรือสองเราเองอาจจะขาดเรื่องเงินทุนเมื่อเราพอเราสังเกตนะโปรเจกต์เมืองไทยเมื่อเรามีเงินทุนเรามักจะทำได้ดีเสมอแต่ว่านี่คือสิ่งที่ที่วงการบันเทิงเราเป็นคือเรามีศักยภาพ นักแสดงก็มีศักยภาพ แล้วมันแล้วถ้ามีแล้วถ้ามีคนให้โอกาสมีคนลงทุนกับโปรเจกต์มีคนไปดูโปรเจกต์เชื่อว่ามันก็จะดีมากกว่านี้เรื่อยๆ
พอ แล้วพอปัจจัยต่างๆที่มันมันมันเอื้อหมดแล้วอ่ะในของนักแสดงเองมันมัน ทำให้เราอยากเต็มที่กับงานของเราหรือว่า รู้สึกทุ่มเทไปขนาดไหนกับกับงานที่เราได้รับมอบหมาย
ผมว่าความ ความเต็มที่มันไม่ได้แปรผันตามเงินตั้งแต่ผมว่านักแสดงไทยทุกคนตั้งแต่เราเห็นทำงานมาไม่ว่าจะเยอะจะน้อยทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้วผมบอกว่าการที่โอเค production มีเงินมากขึ้นมันยิ่งทำให้เราสามารถทุ่มเททำหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างได้ดีมากขึ้นแทนที่คุณจะต้องไปเล่นหลายเรื่องคุณอยู่ในหนึ่งเรื่องมันก็มักจะดีขึ้น
อย่างของสตรีมมิ่งเอง
ครับ
ก็น่าจะมีส่วนช่วยในการทำให้ผลงานของคนไทยเองได้ออกสู่สายตาจากทั่วโลกมากขึ้น
มันก็ ก็ถือว่าเป็น channel ที่มีเพิ่มมากขึ้นที่ทำให้หนึ่งเรื่องมันสามารถกระจายไปในหลายๆประเทศได้ในเวลาเดียวกันที่มันง่ายขึ้นคือจากแต่ก่อนสมมติหนังหนึ่งเรื่องกว่าจะได้ไปฉายต่างประเทศมันต้องมีคนซื้อหนังไปกว่าจะถึงตอนนั้นมันต้องรอเทศกาลแต่ว่าตอนนี้ทุกวันนี้ก็มันมีอะไรที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันสามารถทำให้ทุกอย่างมันกระจายไปได้ในรอบเดียวก็ทำให้ทุกคนเข้าถึงคอนเทนต์ของไทยได้มากขึ้น
การที่ต่างชาติหรือทั่วโลกเองเขาได้เห็นฝีมือคนไทยมากขึ้นมันมันช่วยลดความสบประมาทยังไงบ้างหรือว่ามันทำให้รู้สึกนักแสดงเองรู้สึกเฮ้ยเห็นไหมล่ะ สิ่งที่คุณกำลังเคยคิดมันมันมันไม่ใช่แบบนั้นนี่
ผมไม่ผมไม่ได้มองว่าเรามีคำสบประมาทนะเพราะจริงๆแล้วหนังไทยหลายๆเรื่องก็มีผลงานที่ดีในระดับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหนังผีหลายๆเรื่องเอ่ย เราเคยมีภาพยนตร์ที่ได้รับลุ้นในรางวัลเทศกาลก็เยอะแยะมากมายคือเรามีศักยภาพนะผมว่าอันนี้มันแค่เป็นหนึ่งในช่องทางที่ทำให้คนเห็นงานเราได้กว้างขึ้นแค่นั้นเอง นะแล้วมันเป็นโอกาสดีให้นักแสดงหรือให้คนใน production ของบ้านเราสามารถเติบโตในอาชีพได้
นักแสดงเองมีผลกับงานขนาดไหนครับทุกวันนี้เองไม่ดี
จริงมันก็มีเยอะนะครับเพราะว่าสุดท้ายถ้านักแสดงไม่เล่นมันก็งานไม่เสร็จ
ชื่อเสียงนักแสดงอะมีผลกับกับงานขนาดไหน
ถามว่ามีไหมมันก็มีอ่ะสุดท้ายมันทำให้คนแบบเลือกที่จะเดินอ่ะโอเคในโรงหนังอาจจะเลือกเดินเข้ามาได้ง่ายหน่อยหรือทีวีที่เป็นสตรีมมิ่งคนอาจจะกดคลิกดูง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุ้นชินกัน เราชื่อเสียงว่ามันมีประโยชน์ตรงนั้นแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันจะตอบว่างานดีไม่ดีมันก็คือฝีมือ
คิดว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสที่คนชาวโลกเองได้ได้แค่คำว่าหนังไทยผลงานของไทยแล้วเข้ามาชมไหมครับ โดยที่ไม่ต้องตัดสินจากนักแสดงหรือไม่ต้องตัดสินอะไรเลยแค่รู้สึกว่าของคนไทยอยากจะดูแล้วที่เขาจะเดินทางมาถึงตรงนั้นไหม
ผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องช่วยๆกันมันจะให้คนเดียวทำก็ไม่ได้มันจะให้ เรามีเงินแค่นี้แล้วเราไปคาดหวังที่เราอยากจะทำ production ที่สู้กับฮอลลีวูดด้วยเงินจำนวนที่น้อยมากๆมันก็คงจะเป็นเรื่องที่มันฝันเกินจริงไปผมว่าถ้าถ้าเราอยากทำไม่ได้มันก็ต้องช่วยๆกัน
ส่วนตัวพี่พีชเองเคยอยากแบบไปเป็นผู้กำกับเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยครับแต่ผมว่าด้วยอายุของผมตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องที่เราอยากจะเล่าที่มันเข้มข้นมากพอก็คงต้องใช้เวลา
เบื้องหลัง
แสดงว่าในอนาคตมีโอกาส
หวังว่านะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องเรามันจะดีพอที่จะถูกเอาไปทำหรือเปล่า
จากมุมเบื้องหน้าสู่เบื้องหลังมันจะสามารถท้าทายยังไงบ้างกับการทำงาน
มันเหมือนทำงานใหม่ มันคนละมันเกิดคนละอย่างแล้วนักแสดงก็อย่างนึงผู้กำกับก็อย่างนึงก็ ก็เป็นก็เป็น สิ่งที่ที่ดีสำหรับอาชีพ
ตั้งแต่ทำงานมารู้สึกอยากแบบมีไหมอุ้ย อยากจะลองอีกมุมหนึ่งก็เป็นคนบอกเขาว่าให้ทำแบบนี้
เพราะว่าปกติเราจะโดนบอก
จริงๆจริงๆก็ได้ทำงานในในฝั่งที่อยู่ในฝั่งเบื้องหลังมาบ้างแล้วเหมือนกันครับก็มีก็มีทำเพลงประกอบภาพยนตร์บ้างเพลงประกอบซีรีส์บ้างมันก็ได้เห็นแบบที่มันทำมันเห็นหน้าที่ที่ไม่ใช่แค่เรามากขึ้นเราได้เข้าใจทีมงานและเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
การแบกรับนะครับมันจะต่างจากนักแสดงขนาดไหนของเราเองเพราะว่าเบื้องหลังก็ไม่น้อยเหมือนกัน
มันก็คือ สุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ความกดดันมันก็เหมือนกันนะคือมันก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดด้วย
หลายคนบอกว่าถ้าเราลาคนถามเรื่องสถานะหัวใจพี่พีชพี่พีชจะไม่ค่อยตอบจริงไหม
ก็ไม่รู้จะตอบ
ตอบจริง ก็คือไม่ตอบเพราะว่ามันไม่มีหรอคะหรือว่าไง
ไม่ผมแค่ไม่รู้จะพูดทำไมแค่นั้นเอง ผมว่ามันก็
แต่คนอยากรู้
ถ้าหลายๆคน ดูมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วโดยที่ผมไม่ต้องพูดอ่ะผมว่ามันก็ ถ้าใช้ชีวิตของผมก็ถ้าอยากเห็นก็ไปจับแทะจับแกะเอามันก็เห็น
แสดงว่าเราเปิดให้คนจับได้
ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรอยู่นะผมไม่เคยไม่เคยเปิดอะไรแต่ว่าแค่นี้ก็พูด
โอเคค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ใจแบบ
ตอบโคตรจริงจังเลยให้ตายเถอะ
เฮ้ย เพราะว่าเห็นงานแล้วแบบแม่งโคตรดีเลยอ่ะก็เลยแบบก็เลยอยากบอกว่าทีที
ร้านแบบ เป็นแบบ รู้บอกว่าโปรเจกต์แบบสมมติสิบล้านเหรียญมาแข่งกับโปรเจกต์ห้าห้าแสนเหรียญไม่เทียบเลย
เข้าใจ
ตอนนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะเอาค่ะค่ะ
พี่ปีกล้องของนี้นะ หนึ่งสองหนึ่งสองอีกนะหนึ่งสอง
พี่คะขอบคุณ เป็นความมือถือนี้นะคะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสียังไม่ได้เปลี่ยนนะวันนั้น
นั่นสิผมก็มองอยู่ว่าแบบมันจะแตกมันจะเห็นไหมนะ
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับ